ระหว่างทางตรงนี้มี
ศาลปู่พรหม
ศาลปู่พรหมด้วยนะครับ
เฮ้ยมีตัวตนจริงด้วยพี่โป้ง เห็นรูปป่ะ
เออใช่ โอ้
ชาตะมรณะยังไงอะมรณะปีละกาเดือนสิบพศสองพันห้าร้อย
เราไม่รู้ประวัติท่านนะครับ
อืม
เหนื่อยครับ อ๋อระหว่างทางเราก็เจอวิหารพระครู หลวงพ่อผิว วิหารหลวงพ่อเกาะลอยอยู่ด้านบนครับ
วิหารหลวงพ่ออันนี้ก็น่าจะเป็นไฮไลท์ของ
นี่คือ ด้านบนครับเป็น
อืม
อ๋อมีคาถาหลวงพ่อทันใจข้างบนสุดของ